ขั้นตอนการดูข้อมูลออเดอร์นะครับผม ก็กดเข้าไปที่ออเดอร์ครับ ข้อมูลออเดอร์ครับผม มันก็จะเป็นข้อมูลออเดอร์ทั้งหมดที่เราได้สร้างทำการสร้างไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาในหน้านี้เลย เราสามารถทำการเลือกได้ครับว่าเราจะอยากดูออเดอร์ที่อยู่ในสถานะไหนนะครับ รอขนส่งมีกี่ชิ้นกำลังจะส่ง ตอนนี้มีกี่ชิ้น หรือว่าจะส่งสำเร็จแล้วมีกี่ชิ้น จะส่งยังไม่สำเร็จมีกี่ชิ้น หรือว่ายกเลิกมีกี่ชิ้นนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ แล้วก็วันที่สร้างออเดอร์ก็คือ เราสามารถเลือกช่วงเวลาที่เราจะดูข้อมูลออเดอร์ได้ครับผม ก็อย่างเช่นผมเลือกเป็นวันที่หนึ่งเลยแล้วกัน นี่ฮะ มันก็จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เราได้ทำการสร้างไปตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับผม แบบนี้เลย หรือว่าจะกดค้นหาตรงนี้ก็ได้นะครับผม โดยใช้เลขออเดอร์ในการค้นหาตัวออเดอร์นั้นก็ได้ครับผม